ถ้าใครอยากปั้นพอร์ตแบบตั้งใจปั้นพอร์ตเลยนะ ให้โตไปหลักหมื่นเหรียญหรือแสนเหรียญเนี่ยมันมีคอร์สหนึ่งที่คนไม่ค่อยเรียนและผมแจกฟรีอยู่นะครับคือหลายๆคนจะไปเรียนคอร์สพฤติกรรมทองใช่ไหมคอร์สคอร์สฟรีคอร์สอื่นแต่คอร์สฟรีคอร์สเนี้ย คนไม่ค่อยเรียนนะครับเพราะเป็นคอร์สที่ผมไม่ได้สอนเทคนิคการเทรด แต่ผมจะสอน step การปั้นพอร์ต แบบเจาะลึก เออคือส่วนใหญ่จะไปเรียนเทคนิคใช่ไหมครับโอเคผมเข้าใจคนใหม่เรียนเทคนิคแล้วก็คือมันจะมีคอร์สที่ผมปูพื้นฐานให้หมดแล้วแหละนะโอเคแมวบังนะแต่คอร์สเนี้ย Forex เท็น เอ็กซ์ อ่ะใครยังไม่ได้ไปเรียนนะผมยังสอนฟรีอยู่นะรีบไปเรียนคอร์สนี้เพราะ Forex เท็น เอ็กซ์ อ่ะสำหรับปั้นพอร์ตแบบคุณจะปั้นเลยอ่ะ ตั้งใจปั้นพอร์ตเลยอ่ะเทคนิคการบริหารความเสี่ยง เทคนิคการ เอ็ม เอ็ม เทคนิคการเขียนแผน ละเอียดมากละเอียดแบบโคตรละเอียดนะครับ แล้วคุณไปทำตามได้เลยว่าเออเทรดยังไงให้พอร์ตโตเทรดยังไงให้เรามั่งคั่งยั่งยืนแบบ คือ เป็นการบริหารเงินทั้งเรื่องชีวิตด้านการเทรดเผื่อคุณทำธุรกิจ เผื่อคุณมีลูกเผื่อคุณเกษียณแบบ สุดยอดอะคอร์สเนี่ยที่ผมทำแจกฟรีอะนะครับถืออะไรวะเนี่ยอ๋ออ่านเสริม <laughs> เออ แมวเขี่ยมานะนั่นแหละครับก็ ก็อยากให้ทุกคนไปไปเรียนนะใครยังไม่ได้เลือกคอร์สนี้นะ Forex เท็น เอ็กซ์ หรือใครอยู่ในคอร์สอยู่แล้วนะครับลองไปทบทวนดูนะ Forex เท็น เอ็กซ์ ผมเชื่อว่าคุณจะได้แนวคิดความรู้ใหม่ๆแน่นอนนะครับในคอร์สเรียนนี้นะครับและคลิปนี้สนับสนุนโดยไม่ใช่ <laughs> ติดมือเฉยอยากรู้ว่าผมไอ้นี่วิตามิน B เออวิตามิน B บำรุงประสาทและสมองนะฮะ ไม่ได้สปอนเซอร์นะฮะแต่ว่าผมกินนะครับอยู่ติดมือพอดีแล้วมา ถือไว้นะนี่วิตามิน B นะบำรุงประสาทและสมองนะ เอ้ยเดี๋ยวให้ดูแบรนด์ไม่ได้ดิไม่ไม่ได้สปอนอ่ะเออ โอเคนะไม่ได้สปอนเราเราอยากอยากดูไหม อ่าโอเคพอละนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ